ก่อนอื่นเลยมาดูที่อุบัติเหตุก่อนนะคะ รถโม้ปูนเบรกแตกค่ะ ก็เลยไปชนเข้ากับทั้งรถเก๋งรถกระบะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ นี่ค่ะ สภาพของรถโม้ปูนของบริษัท ORC Concrete นะคะ ทะเบียนกทม ชนต้นไม้ข้างทางหักโค่น จอดกลางถนนสภาพด้านหน้าพังยับ แล้วก็ยังมีรถที่ถูกชนอีก 3 คัน กระบะอีก 1 คัน รวมถึงเสาไฟฟ้าข้างทาง ป้ายซอยที่จอดจักรยานยนต์ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์อีก 4 คัน ได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ค่ะ ยังมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ เป็นคนข้ามถนน 1 คน ชื่อว่าคุณถนอมสงกระสินอายุ 64 ปี ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลรังสิต เหตุเกิดที่ปากซอยสงประภา 30 ค่ะ แถว แขวงสีกันดอนเมืองกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ สอบถามนายสวัยกันทพัฒน์อายุ 45 ปี คนขับรถโม้ปูนนะคะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุ ตนกำลังจะนำปูนไปส่ง ใช้เส้นทางถนนสงประภาขาเข้า มาถึงจุดเกิดเหตุสังเกตเห็นไฟสัญญาณคนข้ามถนนเป็นสีเหลือง
ครับ
ก็เลยเหยียบเบรก แต่ว่าเอาไม่อยู่ค่ะ ก็เลยตัดสินใจหักซ้าย จนไปชนกับรถที่กำลังออกจากซอย แล้วก็เสียหลักไปชนต้นไม้ แล้วก็กวาดรถคันอื่นนี่แหละค่ะ
จะไปไหน
ส่งปูนครับ
ส่งปูน
ครับผม
แล้ววิ่งตรงมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันพอดีมัน เจอไฟเหลืองปุ๊บผมก็ชะลอเบรกมาใช่ไหมชะลอเบรกนานแค่ไหนก็เอายังไงเบรกไม่อยู่เนี่ย ตื้อเบรกตื้อหมดเลยครับ
แล้วมันชนกันยังไง
คราวนี้ผมหักหลบออกครับ
หักหลบออก
หักเข้าซ้าย
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อมีรถจอดอยู่
ครับผม มันมีรถจอดอยู่ข้างหน้าผมเยอะหักออกเลยคราวนี้ผมหักออก
อ่า
อืม
ก็เลยว่า
ชนอะไรก่อน
คน รถเก๋ง
ชนรถเก๋งก่อน
กำลังจากซอย
อ๋อกำลังออกจากซอย
ครับผม
วินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ บอกว่าตัวเองนั่งรอผู้โดยสารได้ยินเสียงรถชนกันก็เลยหันไปเห็นว่ารถโม้ปูนเนี่ยเสียหลัก พุ่งขึ้นมาชนป้ายปักซอยนะคะ ชนต้นไม้ชนรถที่จอดข้างทาง ดีว่าคนข้ามถนนเนี่ยยังไม่ได้เดินข้ามไป ก็เลยโดนแบบเฉียวๆไม่ได้รับบาดเจ็บมากกว่านี้ค่ะตำรวจสน.ดอนเมืองอยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ แล้วก็นำตัวคนขับรถโม้ปูนไปสอบปากคำจะได้ดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ครับก่อนขับรถก็ตรวจสอบเบรกให้ดีก่อนเนาะเบรกแตกนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ